ว่ามีการเปิดอะไรไหม เราต้อง โปร่งใสครับโปร่งใส หีบบัตรนี่จะไม่ได้มีการเปิดเลยนอกจากว่าเวลามีภารกิจอย่างนี้ เป็นอำนาจของกกตท้องถิ่น นะ อะไร
ในการเลือกตั้ง ของสมาชิกอบตคลองคะเชนนะครับเมื่อวันที่สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าที่ผ่านมานะครับซึ่งมีทั้งหมดสิบเอ็ดหน่วยด้วยกัน ผลปรากฏว่า หน่วยที่หมู่ที่แปดหน่วยที่แปดนะครับ ไม่สามารถประกาศสทสิบห้าได้ เนื่องจากว่าผลการรวมคะแนนเนี่ยนะครับไม่ตรงกันนะฮะมีข้อผิดพลาดเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ตาม ขั้นตอนกระบวนการในการเลือกตั้งนะครับต่อการใช้สิทธิ์ต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับมันจะต้อง เมื่อ มีการนับแล้วเนี่ยนะครับผลรวมแล้วเนี่ยไม่ตรงกันมันมีข้อผิดพลาดเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ทำอย่างไรที่จะให้ มันโปร่งใสนะครับแล้วก็หายข้อข้องใจทั้งผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ดังนั้นเนี่ยนะครับเรา จึงต้องรายงานให้ทางกกตจังหวัดทราบเพื่อที่จะขอ ข้อพิจารณาความเห็นจากกกตจังหวัดนะครับซึ่งกกตจังหวัดได้แจ้งไปทางกกตส่วนกลาง นะครับและก็แจ้ง ผลมาแล้วว่าให้ มีมติให้ทางกกตท้องถิ่นเนี่ย ดำเนินการนะครับตรวจนับบัตร นะตรวจนับบัตรนะครับเพราะว่าหน่วยที่แปดเนี่ยมีผู้สมัครทั้งหมดสี่ท่านด้วยกันใช่ไหมครับแล้วก็ กปนนะ
ครับ
ชุดที่นับคะแนนของหน่วยที่แปดหมู่ที่แปด
ชุดเดิม
นะชุดเดิมนะครับโดย อันนี้ถ้าหากตรงกัน นะครับรวมแล้วได้ตรงกันเนี่ย ก็จะถือว่า
ประกาศ
ประกาศ
สสสิบห้า
สทสิบห้าก็คืออำนาจการประกาศสทสิบห้าเนี่ยก็คือของกกตท้องถิ่น นะครับถึงกกตจังหวัดท้องถิ่นส่วนกลางเนี่ยจะได้ประกาศผลการเลือกตั้งว่า ใคร
มีการนับคะแนนใหม่คะแนนของคุณก็เป็นไปตามที่โชว์ที่หน้าหน่วยสิบสี่ถูกต้องไหมครับท่าน ครับดำเนินการรับมอบเนาะไม่มีการเสียเปรียบกันนะครับ
ไม่เปลี่ยนแปลงไม่เปลี่ยนแปลง
แล้วถ้าบัตรขาดถ้าบัตร
บัตรขาก็นับคะแนนใหม่เอออย่างที่ท่านว่า
ก็นับใหม่ฮะ ต้องนับคะแนนใหม่
นะฮะ
บัตรบัตรขาดหมายถึงมันก็ไม่มีมาอยู่ในนี้ไม่ไม่ถือว่าเป็นความทุจริตนะครับ
อันนั้นอันนั้นเราจะตรวจสอบไม่ได้เราต้องเช็คนับคะแนนเพราะได้สังเกตการและหีบบัตรอยู่ในสภาพเรียบร้อยนะ
ไม่ไม่ตรวจสอบ
ต้องเช็คบัตรก่อนนะครับถ้ามันตรงห้าร้อยสามสิบคือกรรมการเรารู้หรือออกไหม เราจะมาทำให้เป็นห้าร้อย สิบแปดสิบเหมือนเดิมมันก็ไม่ได้แล้วเพราะบัตรไอ้วินิจฉัยใหม่
เราก็จะเทบัตรทั้งหมดนะฮะ
รวมเท่ากัน
รวมทั้งหมดเคล้ากันแล้วก็จะมานับว่าบัตรดีบัตรเสียใครได้เท่าไหร่เท่าไหร่อย่างนี้นะครับท่าน นะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ เอาใจช่วยนะฮะ
ผู้สื่อข่าวมาสังเกตการณ์ด้วยนะครับ ระวังมือนะครับเดี๋ยวไป ตัดเชือกแดงในเรื่องอะไรอ่ะแกะเทปกาว ลงคนน่ะเผื่อไปเรียกแล้วก็เดินไปเดินมา
ครับ
เออเอามาอยู่ใกล้ๆสิมาอยู่ใกล้ๆหน่อย บอกมาอยู่ใกล้ๆเผื่อจะเรียกเอาโน่นเอานี่อ่า
หนึ่งครับ สองครับ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบเก้า ห้าสิบ ตรงนะครับ ห้าสิบ
แยกไว้ต่างหากก่อนแยกห้าสิบไว้ต่างหากก่อน อ่าอันนี้อันนี้จะเพิ่งนับ
แยกก่อน
แยกแยกต่างหากก่อนช่วยดูนะครับช่วยดูนะครับแยกไว้ต่างหากก่อนอ่า แยกไว้ต่างหากก่อนเราเราจะได้รู้ว่า ของไหนเกิน ช่วยกันดูนะครับผู้สมัครทั้งสี่ท่านมองเห็นนะครับ อ่า อ่า เรายังไม่ได้บอกเกินเท่าไหร่แยกต่างหากก่อนเดี๋ยวจะสับสนกัน ช่วยดูนะครับทุกท่านนะครับ
ต่อแล้วครับ หนึ่ง นะฮะ ห้าสิบนะครับ
แยกครับเดี๋ยวเอาเศษกับเศษรวมกัน เอาเศษกับเศษรวมกันครับ
หนึ่ง
นับยังไงกันเนี่ย
สอง
นี่คือการนับแหนบที่ห้า
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่
การนับในชุดสุดท้าย
สี่
ต้องไม่เกินสิบห้าใบ
ห้า หก
อ้าวขาดหนึ่งใบครับ
ขาดหนึ่งใบ ขาดหนึ่งใบครับ
รวมรวมเลยครับบัตรดีเท่าไหร่
ลองลองรวมดิรวมดิรวมดิ
ตรวจเช็คกันเองว่าตรงกับที่รับไหม นะครับ บ่ายสองนะครับเอางั้นเนาะ ให้ตรงนี้
แล้วเจียนข้าวยัง
กลับเลยไหมครับเนี่ย
มาที่ผู้สมัคร
ไม่ผู้สมัครต้องมาแต่ว่ากรรมการชุดเก่าไง
ก็ไม่มา
ดีสาม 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 ดีหนึ่งสี่ ดีสองสาม
แบ่งตัวนะ